รถในทีมงานเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีรถตัดหน้ากันครับ ก็เลยข้ามเลนมา นี่เบิ้งห้อยจากถลายกันนะครับ ห้อยถลาย เขาว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้านะครับ เดี๋ยวลงไปเบิ้งน้องทีมงานก่อน อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดครับ มันเกิดมาก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับย่ามนี่ละ เบิ้งครับห้อยเบรก ห้อยเบรกหลายยาวมาถึงห้อยดำๆนี่ในกล่องอาจจะเห็นบ่นอครับ เดี๋ยวเบิ่งน้องในทีมงานก่อน มันข้ามเลนไปนะครับเสาไฟฟ้าก็ออกไปต้นหนึ่งนี่แหละต้นนั้นก็ต้นไม้ หน้ารถนี่มุ่นไปเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไม่มีไผอยากให้เกิดหรอกครับ รถคือไรครับพี่น้อง ติดตามให้กำลังใจน้องเขาครับ โอ้มีไฟฟ้าบ่เนาะ โอ้ย เลยครับพี่น้องน้ารถไป น้ารถว่าเป็นหยังครับ <laughs> ว่าเป็นหยังไร
ให้กำลังใจหน่อยครับ
ให้กำลังใจน้องไหม
บ่ได้ได้อยู่ตั้ง
ไม่ต้องให้มันติดเครื่องได้เดี๋ยวขนาดนี้ไปแห้งรอ
มันติดบ่ได้เด้เพราะว่าไอ้บวกไปถือโค้งไง
โอ้
ฐานมันเกี่ยวไง
โอ้ ไปพาไปก่อน โอ้ไปเลยครับ หน้ารถไปเลยครับ
เรื่องไม่ยากหรอกรถ
มีไฟฟ้าบ่นี่
เอาเก็บ
ไอ้
มาเนี่ยนั่น
อย่าไปไก่แล้วครับมีไฟ มันมีไฟบ่ มีไฟบ่ครับนี่
สายขาดไปจุกโป้งบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวอย่าไปหาบายไฟอย่าไปย่าน ย่านได้เลยอย่าไปหาบายไอ้ โอ้ย
หาดอก
เอา
แกเอา
ห่วย
แกเอา
บ่ได้นี่
วางกันวางกันเดี๋ยวเอาไปที่ละขางวางกัน วางลง วางลงกัน
มันหนัก เอา
โอ้มีแต่เกี่ยววัน
โอ้เขามือ
เต็มมืองานเลย
เอาอีกได้
มาแล้วเครื่องไหน เอาเครื่องไหน
เอา จมเลย จมได้บ่ เอา เร็วจอง นักเลย พอ
เปลี่ยนทั้งมือไปมัดใส่พวกใหม่
กระจกหน้ารถครับนี่ เหตุเกิดหน้าโลตัสนะครับ เทคโก้โลตัสเดชอุดม รถในทีมงานกันจอดเบิ่งกันครับแลน้ำกัน โอ้ผมเห็นนั่งหยานน้ำเขาเหรอครับ เห็นเหตุการณ์แล้วก็หยานผมชิงลูกอยู่พี่น้อง แล้วครับรถปลอดภัยครับพี่น้องระมัดระวังกันเอา มันนี่ฟาดกลับลงมาเก่าได้นี่
เอาไฟเรามาด้วย
หัว โอ้ย กระจกหนาครับ รถมอเตอร์ไซค์ปัดหนากันนะครับมันก็เลยตัวนี้ปีกลบออกมา ก็เลยขามเลนมาตำเสาไฟฟ้านะครับมาอยู่เลนนี้